โรงเรียนวัดบางศาลา เครือข่ายสถานศึกษาคลองหอยโข่งก้าวหน้า ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบหก หมู่ที่ เจ็ด ตำบลทุ่งลาน อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง ภายใต้การบังคับบัญชาของนางกอบขวัญแดงบำรุง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง กำกับดูแลโดย นายสุทธิรักษ์โรจนหัสดิน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง และนางดลพันธ์ทองแดง ศึกษานิเทศประจำเครือข่ายสถานศึกษาคลองหอยโข่งก้าวหน้า บริหารงานโดยนางเต็มสิริบุญชูช่วย ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนวัดบางศาลามีครูและบุคลากรจำนวน สิบห้า คน ประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน สิบเอ็ด คน พนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน โรงเรียนวัดบางศาลา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนระดับปฐมวัยจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดบางศาลามีคุณภาพระดับมาตรฐาน พร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สิ่งแวดล้อมดี ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม ขับเคลื่อนการดำเนินงานสนองนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตสอง เพื่อสร้างเด็กและเยาวชนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข ร่วมกับผู้คนในสังคมได้อย่างสร้างสรรค์ โดยดำเนินงานด้านต่างๆ ดังนี้ พัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมให้มีความแข็งแรงปลอดภัย สะอาด เป็นระเบียบและสวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ การจัดประสบการณ์สำหรับเด็กระดับปฐมวัย ที่เน้นพัฒนาการทั้งสี่ด้านได้แก่ ด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์และสังคมอย่างเหมาะสม และพัฒนาทักษะชีวิตเพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ระดับประถมศึกษาต่อไป จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในระดับประถมศึกษา โดยเน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะกระบวนการคิด การสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ตลอดจนสามารถพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ และเหมาะสมกับศักยภาพของแต่ละบุคคล
I'm not kidding.
การจัดการศึกษาที่สร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม โดยการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนพิการเรียนร่วมในสองรูปแบบคือ เรียนร่วมในห้องเรียนปกติ และเรียนในห้องเรียนคู่ขนาน โดยการสนับสนุนของชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดสงขลา การส่งเสริมให้ครูใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย มีการบันทึกการพัฒนาสื่อและรายงานผลการใช้สื่อ จัดระบบนิเทศติดตามอย่างสม่ำเสมอ โดยผู้บริหารสถานศึกษาหรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย ส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยชุมชนทางวิชาชีพ พี แอล ซี อย่างสม่ำเสมอ จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม มีจิตสาธารณะ และปลอดภัยจากสิ่งเสพติดและอบายมุข ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการสร้างเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับความร่วมมือและสนับสนุนการจัดการศึกษาเป็นอย่างดีเยี่ยม และสม่ำเสมอจากองค์กรและหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐ เอกชน และชุมชนแวดล้อมสถานศึกษา จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง สามารถดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีโอกาสทางการศึกษามากขึ้น โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และแก้ปัญหาร่วมกับผู้ปกครอง ตลอดจนจัดหาทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนขาดแคลนยากจนอย่างทั่วถึง ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับเครือข่ายสถานศึกษา สาม รายการ ได้แก่ เพลงคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม เพลงคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก และการผูกเงื่อนเดินทรงตัวและโยนบอลระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม มีคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน จุดเด่นที่สนองนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง อหนึ่ง อาณาบริเวณสวยงาม อาคารสถานที่สะอาดปลอดขยะ ตามแนวทางการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School อสอง อนุบาลยุคใหม่ นักเรียนระดับปฐมวัยมีพัฒนาการที่เหมาะสม มีความพร้อมในทุกด้าน สู่การศึกษาระดับประถมศึกษา อ สาม อนามัยแข็งแรง ดำเนินงานด้านการสร้างเสริมสุขภาพอนามัยและป้องกันโรคให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น ตามแนวทางการส่งเสริมสุขภาพเด็กวัยเรียนของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ อ ห้า อากัปกิริยาดี นักเรียนทุกคนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์แปดประการ ได้แก่ หนึ่ง รักชาติศาสน์กษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริต สาม มีวินัย สี่ ใฝ่เรียนรู้ ห้า อยู่อย่างพอเพียง หก มุ่งมั่นในการทำงาน เจ็ด รักความเป็นไทย และ แปด มีจิตสาธารณะ อ เจ็ด องค์กรแห่งความร่วมมือ ภาคีเครือข่ายทางการศึกษา ทั้งภายในและภายนอกองค์กร ให้ความร่วมมือในการจัดการศึกษาเป็นอย่างดีเยี่ยม ทั้งจากภาครัฐและองค์กรเอกชน กิจกรรมที่จะดำเนินการในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง การส่งตัวแทนนักเรียนเข้าแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการและทักษะด้านอื่นๆ เป้าหมาย สามเหรียญทองระดับเขตพื้นที่ และเป็นตัวแทนสู่ระดับภาค สอง การเตรียมความพร้อมโดยการติวเข้มนักเรียนเพื่อสอบ โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที เป้าหมายค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละสาม สาม พัฒนาองค์ประกอบด้านต่างๆสู่ความเป็นเลิศตามเป้าหมายและนโยบาย สิบ อ เรียนดีมีความสุขอย่างยั่งยืน ผู้บริหารคณะครูบุคลากรและนักเรียน โรงเรียนวัดบางศาลาขอขอบคุณที่มาให้กำลังใจ เพื่อเดินหน้าพัฒนาโรงเรียนวัดบางศาลาให้เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชนอย่างยั่งยืน